สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราเคยพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่มีการหมกเม็ดนะครับไว้ที่ประเทศไทยเนี่ยแหละฮะแล้วก็ส่งผลนะครับต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยพอในยุคแรกที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเข้ามาดูแลบ้านเมืองเนี่ยก็แก้ไขปัญหาพวกนั้นไปคนนี้เนี่ยต้องดูที่หลักกฎหมายด้วยนะครับว่าพอมองไปว่าเอ้ยเดี๋ยวจะต้องมีการเลือกตั้งมีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาประกาศใช้ขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องเลือกตั้งท่านมองไปในอนาคตเรื่องการพัฒนาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ คือท่านเองเนี่ยนอกเหนือจากจะแก้ปัญหาที่หมักหมมแล้ว
ครับ
ท่านก็คิดว่าประเทศไทยเนี่ยจะต้องก้าวหน้า ในความพยายามก้าวหน้าของท่านเนี่ยนะครับ
ครับ
มีคำหลายคำอยากให้คนไทยเนี่ยได้เรียนรู้นะครับ อันแรกเลย ท่านบอกว่า
ครับ
การจะเจริญเติบโตของไทยใช้3แกน
อืม
นะครับ แกนที่1ต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าอาร์ตดูนะคะ
ครับ
การพัฒนาโลจิสติกของประเทศไทยด้วยคำว่าล้อรางเรือนั้น มหาศาลแค่ไหน
มันเห็นภาพชัดเจนครับ
ใช่ ล้อก็คือเรื่องรถไอ้เรื่องรถในการที่จะใช้ถนนในเมืองถนนระหว่างจังหวัด
ครับ ครับ อืม
<coughs> ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ถนนซึ่งเป็นเรื่องของ
ครับ
มอเตอร์เวย์อะไรต่างๆ
คือมันหมดเลยมันเรื่องของการใช้ชีวิตของประชาชนเรื่องของเศรษฐกิจ
เรื่องท่องเที่ยวได้หมดเลย
ทุกอย่างเลยครับ
โลจิสติกล้อราง
ครับ
รถไฟความเร็วสูง
อืม
รถไฟรางคู่
ครับ
รถไฟสายใหม่ เต็มไปหมดเลย
ก็พี่คิดดูดิพี่อายุเท่าไหร่อ่ะ ทางบ้านพี่น่ะเคยจะมีไหม
ไม่มีไม่สอนไม่เคยมี
<laughs> อันนี้มาแป๊บเดียวเอง
และทางเรือเรามีท่าน้ำ
ครับ อืม
สำหรับเรือโดยสารเรามีท่าเรือสำหรับการพาณิชย์สำหรับการส่งออกและนำเข้า
ครับ ครับ
มี smart ท่าเรือที่เราถือว่าเป็น smart เลยนะครับ
การท่องเที่ยวอีก
ใช่ทั้งหมดเหล่านี้คือการพัฒนาแกนที่ 1แกนที่ 2ท่านบอกว่าท่านอยากได้อุตสาหกรรมที่เป็น
อืม ครับ
rising star
อ่า
นะครับได้แก่อุตสาหกรรมทางด้านรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
อุตสาหกรรมทางด้าน IT ซึ่งท่านทำได้ ตอนนี้ มีอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับมาเกือบทุกชาติทุกภาษาแล้วที่เขามีรถไฟฟ้า
อืม ครับ
แล้วการที่ท่านพัฒนาโครงการ EEC Eastern Economic Corridor เนี่ยนะครับระเบียงเศรษฐกิจตะวันออก
ครับ
ปรากฏว่าดึงการลงทุนได้ถึง 1.8 นะคะแสนล้าน
ครับ คืออันนี้เนี่ยที่เป็นผลงานแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดไม่ได้ถ้าเกิดว่าไอ้แกนแรกเนี่ยไม่มี
ใช่
ครับ
คือคนไม่อยากมาลงทุน
ครับ
ถ้าแมนว่า
ครับ
เรื่องของโลจิสติกหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานไม่ดี
ครับ
ท่านก็ได้ตรงนี้นะครับ ท่านร่าง ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ท่านพูดถึงเรื่องประเทศไทย 4.0 นะครับ เน้นเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ครับ
เน้นเรื่องของการสร้างศักยภาพในการแข่งขันในเวทีโลก เน้นเรื่องการทำให้ประเทศไทยเป็น digital country นะครับ
ครับ
สิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ ท่านทำอย่างเต็มที่ที่จะดึงการลงทุนจากต่างประเทศมา เพิ่ม GDP
อืม
เพิ่มรายได้จากภาษีเพิ่มตำแหน่งงาน
ครับ
เพิ่มคุณภาพชีวิต ถ้าใครไปติดตามโครงการ EEC เนี่ยก็จะพบว่า EEC นั้น ดึงการลงทุนจากต่างประเทศได้ สร้างความเจริญในอุตสาหกรรมได้ สร้างตำแหน่งงานได้ สร้างคุณภาพชีวิตคนได้
ครับ
สารพัดสารเพเลยทีเดียว อันนี้แกนที่2พอแกนที่3ก็คือเรื่องของการต้องการให้คนเข้าถึง เรื่องของทุน ดังนั้น <coughs> มันก็มีเรื่อง SME Bank
ครับ
มีเรื่องธกส.มีเรื่องธนาคารออมสินที่อาจจะเรียกว่าเป็นธนาคารเพื่อการพัฒนา มีโครงการที่เรามีการสานฝันสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อเราทำให้คนเข้าถึงได้ตรงนี้ มันก็ต้องมีการพัฒนาเรื่องของธุรกิจเข้าช่วย ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราคุยกันอีกตอนหนึ่ง ถึงตอนที่ว่าทำไม นายกรัฐมนตรีคนนี้ จึงทำให้ประเทศไทยเฟื่องฟูจนกระทั่ง ติดอันดับต้นๆของโลกทั้งทางด้านเศรษฐกิจ
อืม ครับ
และทางด้านท่องเที่ยว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับผลงานเชิงประจักษ์นะครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของเรานะครับ เราเห็นแล้วครับว่าเอาจริงแล้วเนี่ยทุกคนได้ประโยชน์ครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของนักธุรกิจนะครับเรื่องของการลงทุนหรือเรื่องของอะไรครับแต่ว่าทุกคนได้ประโยชน์จากทั้ง3แกนที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้วางรากฐานให้กับประเทศเพื่อเป็นการพัฒนาประเทศไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืนครับแต่ว่าผลงานนะครับจะมีอะไรกันอีกบ้างแล้วจะดำเนินการต่อไปอย่างไรครับเดี๋ยวตอนหน้าต้องกลับมาติดตามชมครับ